สวัสดีค่ะ ช่องลำไยค่ะ ช่องลำไยแหสานมือนะคะ ที่เราทำออกมาวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้านะคะ ที่ลูกค้าเขาสั่ง ผืนนี้จะเป็นขนาดตา 5 เซน ด้ายเบอร์ 6 เป็นแหเพานะคะ ความยาว 8 ศอกนะคะ ยกเพาศอกครึ่งนะคะ อันนี้เราก็สาน เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ย้อมด้วยสีย้อมไหมสีดำนะคะ เราก็จะมาให้ดูกันนะคะว่าตาขนาดไหน 5 เซนนะคะ 5 เซนก็ประมาณ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วคือค่ะ 5 เซนนะคะ แล้วก็ยาว 8 ศอกนะคะ ดูความแน่นนะคะ เนี่ย ไม่ต้องกลัวรูดนะคะ ค่ะรับประกันบาน สุดจอมค่ะ สวยงามนะคะผืนนี้ค่ะผืนนี้ก็มีแค่ผืนเดียวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ